สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในช่อง3ตัวหนอนนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาไปดูบ้านของเรานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2025 นะคะทุกคน ตรงกับวันวาเลนไทน์เลยนะคะ อยู่ดีๆเนี่ยเราก็มีการใช้พื้นที่นะคะ มาให้เราเพิ่มอีกแล้วก็คือการอัปเดตนะคะ นี่เลย ซึ่งเป็นการอัปเดตร้านแฟชั่นนะคะทุกคน เราก็กำลังอัปเดตอยู่ในตอนนี้นั่นเอง เราจะพาไปดูบ้านของเรากันไป จะเข้ามาแล้วนะทุกคน แล้วนี่คือ แทมแทแดมแทมไม่ต้องแทมแล้ว นี่คือบ้านของเรานั่นเองว้าว ตัวละครออกมาก่อน ตัวละครมา เจนเองนะคะทุกคน เราเนี่ยก็จะพาไปดูบ้านของเรานะคะทุกคน นี่คือบ้านของเราเองนะคะ หลังจากที่คนเนี่ยน่าจะรู้จักบ้านเก่าเราไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นคอนโด3ชั้น แล้วบ้านของก้องภพกับโบนะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังที่มีหลัง2ชั้นนะคะ แต่เราก็ได้ทำการเซฟเมืองนะคะทุกคน เพราะว่า มันบั๊กสักอย่างนะคะ ของหายหมดเลย เราเลยต้องเซฟเมือง และมาอยู่ร่วมกันแบบ3ตัวหนอนในบ้านหลังนี้ตบมือ ซึ่งที่แรกนะคะก็จะเป็นโต๊ะ เล่นทีวีนะคะ จะมีแบบ แบบนี้เปิดได้นี่นะคะ ต่อไป โต๊ะศูนย์นั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวบ้านของเราบ้านใหม่ของเราเนี่ย จะเป็นยังไงเหรอคะ ก็เป็นแบบนี้ไง ซึ่ง มัน สะสมเฟอร์นิเจอร์เยอะมากเลยอะ ซื้อมาใหม่นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปดูหลังชั้นที่2กัน รีวิวครบยังนะ นี่คือตู้เสื้อผ้าแล้วนะทุกคนก็คือสะสมเยอะมาก มีใหม่มาเรื่อยๆในร้านค้านะคะไปนี่น้องแมวของเราก็จะเป็นชั้น สมุดของเรานะคะ ใช่เลยเราก็จะไปกัน Girl ชั้นหนึ่งของเรานะคะ ไปดู ชั้นหนึ่งของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน มี เตาผิงไฟนะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่ามันจะปิดยังไงอ่ะ ก็ปิดตรงปุ่มสีส้มตรงนี้เลยนะคะ ก็แค่กดปิด ที่มันมีตรงหลังวิทยุนะคะ นี่ก็คือโทรศัพท์เราเอง ใช่ ต่อไปนี่เรานะคะทุกคนนี่คือห้องนอนของพ่อแม่เรานะคะ แต่พ่อแม่เราเนี่ยไปต่างจังหวัดชาตินี้ชาติไหนเขาไม่กลับมาแล้วค่ะ เราเนี่ยก็จะพาไปดูทัวร์ต่อนะ อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ลืมจัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนครัวของเรานั่นเอง มีหมู มีกุ้ง มีปลา มีไก่เพียบเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ รวมๆแล้วคือต้องไปเอามา ใช่ประมาณนั้น แล้วเราจะใช้ฟองน้ำนี้เป็นการบอกนะคะ ลองเปิดดูซิ ว้าว นี่ก็คือ ที่วางช้อนวางแก้วแล้วนะคะ ข้างในนี่ก็คือมีเฟอร์นิเจอร์เยอะมาก ว้าว มีช้อนเปิดค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะนี่เลย จานของเรานั่นเอง เปิดมาไม่มีอะไรนะคะเป็นดูโซนสุดท้ายของเราบ้างดีกว่าทุกคน คือเป็นโซนแบบว่า สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนของการสนามเด็กเล่นเด้งดึงเด้งดึงอากระโดด ตุ๋มตุ๋มมันสนุกมากเลยล่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือโซนของเล่นของหมาแมวทั้งหลาย ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามกันมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะทุกคน เรารีวิวแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ